สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพามาเช็คอินที่สนามไดร์ฟกอล์ฟใกล้ฉัน และจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยที่นี่คือ PPC Driving Range ค่ะ
สนามไดร์ฟแห่งนี้นะคะอยู่ใกล้โครงการ The Symphony Condo ของเรามากๆเลยค่ะ ขับรถจากโครงการ The Symphony Condo มุ่งหน้ามาทางศรีราชา เลี้ยวซ้ายข้ามทางรถไฟเข้ามาค่ะ สังเกตด้านขวามือนะคะ สนามจะอยู่ก่อนถึงเขาฉลากค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะเป็นสนามไดร์ฟที่ได้มาตรฐานแล้ว ยังมีอุปกรณ์บริการอย่างครบครัน และยังเป็นอีกหนึ่งจุดนัดพบของเพื่อนๆและครอบครัวด้วยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีทั้งโซนสนามฝึกไดร์ฟโซนร้านค้า โซนร้านอาหาร ร้านนวด pro shop coffee shop restaurant คาราโอเกะเรียกได้ว่าฟินจบครบที่เดียวไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะลงสนามไดร์ฟนะคะ เดี๋ยวขอแวะไปเติมคาเฟอีนที่ coffee shop กันก่อนค่ะ
พอเข้ามาใน coffee shop ของเขานะคะ ราคาเลยค่ะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะทุกคน แล้วก็มีเมนูหลากหลายด้วย ลองชิมแล้วรสชาติดีไม่แพ้คาเฟ่ข้างนอกเลยค่ะ ถัดจาก coffee shop นะคะก็จะเป็น pro shop ค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะคะ สามารถมาเช่าที่ pro shop ได้เลยนะคะ ราคาเช่าไม้กอล์ฟเริ่มต้นเพียง 200 บาทเท่านั้นค่ะ และก็ภายในร้าน pro shop ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับกอล์ฟนะคะ วางจำหน่ายมากมายหลากหลายนะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะคะ สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่ได้เลยค่ะ ได้เวลาลงสนามไดร์ฟกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะลงสนามไดร์ฟนะคะ ต้องมาติดต่อที่จุดให้บริการลูกค้าตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะชำระค่าลูกกอล์ฟค่ะ ลูกกอล์ฟที่นี่ดูใหม่เหมือนกันนะ เอาดีๆทุกคน แล้วก็ราคาเพียง 70 บาทต่อถาดนะคะ แต่ถ้าเป็นเยาวชนราคาแค่ 60 บาทเท่านั้นค่ะ พอเราชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงสนามไดร์ฟกันเลยค่ะ สนามที่นี่เบย์ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ให้นั่งรอกว้างขวางสะดวกสบายค่ะ สนามหญ้าก็เขียวชอุ่ม มองไปด้านหน้าเป็นวิวภูเขาค่ะ เวลาที่ซ้อมไดร์ฟนะคะ ให้ mood ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากจะซ้อมไดร์ฟนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการซ้อมพัตติ้งด้วยค่ะ PPC Driving Range แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปร ก็สามารถมาพักผ่อนกันได้ทุกวันเลยค่ะ และด้วยทำเลที่ตั้งโครงการ The Symphony Condo ของเรา ติดถนนสุขุมวิทตั้งอยู่จุดกลางที่รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศรีราชา ร้านอาหาร คาเฟ่ชื่อดัง โรงเรียน โรงพยาบาล หรือต้องการนัดพบกลุ่มเพื่อน สังสรรค์พักผ่อนในบรรยากาศแสนผ่อนคลายที่สนามไดร์ฟกอล์ฟแบบพวกเราในวันนี้ ก็เดินทางสะดวกใกล้นิดเดียวค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ PPC Driving Range ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการมาฝึกซ้อม drive หรือว่านัดพบเพื่อนๆ หรือว่าชวนครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ สนามที่นี่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเลยค่ะสำหรับ EP หน้า พวกเราจะพาไปเช็คอินที่ไหน อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ